เสียงดังฟังฟัง นำแล้ว ครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งรถเกี่ยวนะครับมาเกี่ยวข้าวอยู่นาของบ่าวเป้นะครับ เป็นรถคูโบต้านะครับรู้จักกันนะครับถ้าเจ้าก็ต้องมาเอาเฟี้ยงไปให้งัวกินนะครับอ่อนๆเลย เฟี้ยงอ่อนๆสีเหลืองๆงามๆนะครับ เหลืองๆออกเขียวๆอ่อนๆเลยไปให้งัว งัวเฮาก็อยู่หันเองนะครับบ่ไกลบ่ไกล อันนี้ก็เป็นการตากนะครับตากอยู่หน้าเจ้าของเลยบ่ได้ไปตากอยู่หม้องอื่น สำบายนะครับเฮ็ดหยังจบอยู่นาอย่างเดียว บ่ต้องไปยากถนนหนทางเขาเจ้าการสัญจรนะครับบ่ได้ดราม่าอิหยังเด้อครับพี่น้องก็คือ เฮามีพื้นที่เฮาอยู่เฮาก็ใช้พื้นที่เฮาให้มันเป็นประโยชน์นะครับก็เป็นคูโบต้าเก่าๆ ของอ้ายชายเลาออกมาโดนแล้วนะครับ อืมเก่าๆเจ้าก็มาซอย แล้วเราเจิดเอากำลังเงือบๆครับเงือบ อ้าวหลังจากสิเกี่ยวได้ประมาณสี่ห้างานนะครับมันก็สิเต็มอุ้มเขาพอดีก็สิมาเทไว้นะครับอยู่หน้าตอนนี้ รถก็ค่อนข้างเก่าเขาเจ้าซื้อมาโดนแล้ว เกี่ยวดีอยู่รถเก่าแต่ว่าก็ยังเกี่ยวดีอยู่เด้ครับพี่น้อง อันนี้ก็สิมาเทไว้ต่อบัดทีนี้ เทไว้หม้องที่เตรียมไว้นะครับ เป็นพื้นที่ของเราเองอันนี้ เป็นพื้นที่ปลูกหญ้าไว้แต่ให้งัวนะครับอันนี้ตะกี้ก็เป็นนา เป็นนาก็เลยเฮ็ด เตรียมไว้เป็นหม้องปลูกข้าว อันปลูกหญ้า <laughs> ปลูกหญ้าให้งัวอันนี้เป็นหม้องเทข้าวนะครับหมุนแล้ว เตรียมเพื่อที่จะมาเท อันนี้ก็เป็นลานเรานะครับ ลานอย่างดี ก็สิเทไว้นี่นะ ทำการเทเรียบร้อยครับประเทศนี้สบายใจเฉิม ไม่รู้ว่าปีนี้สิได้จักสอบนะครับพี่น้อง บรรยากาศดีหลีครับพี่น้องอยู่ อยู่ทงอยู่ทายามแลงเนี่ย มื้อนี้เขาเจ้าก็สิไปต่อหม้องอื่นอีกอยู่